โอเค สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็คือที่ผมทำ login ไปก็คือ ฟอร์ม login และเช็ค login นะ ต่อมานี่ต่อไปก็เป็น logout logout นะ มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายแสนง่ายมากเลย นี่เปิดในหน้าตัวโค้ดก่อนเลย ก็คือ PHP session start empty session full name ก็คือ เรากลับไปดูที่หน้า login ของเราเดี๋ยวนะเข้าระบบสู่ระบบแป๊บนึง ใส่ผิดแล้วเนี่ยเฮ้ย ถูกอยู่ก็เนี่ย มันจะขึ้นว่า empty ว่าเนี่ย ปุ่มออกจากระบบ มันต้อง แป๊บนึงนะ เปิดหน้าไหนวะ index หรือ header วะนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบนี้header หรอใช่ไหม เป็นตัวของ header ไม่ใช่ น่าจะเป็นตัวของ เฮ้ย กลับไปดิ ตัวของอะไรวะ ตัวของ login นี่แหละ ใช่ไหม นี่มันกำลังงงๆอยู่เล็กน้อย นี่นี่นี่ login นะ มันจะสองห้องของตัวของ login นะ มันก็คือว่า empty session full นี้ก็คือ มันจะขึ้นมาขึ้นด้านล่างของตัวเนี้ย หน้าของตัวชื่อเรา full name ก็คือนี่ชื่อเราตัวนี้ empty ก็คือออกจากระบบปุ่มออกจากระบบไปอยู่ตรงนี้ ก็คือมันก็จะกลับไปหน้า login ให้เรากลับไป login ใหม่ แล้วก็คุณได้ออกจากระบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลับมาหน้าตัวดูเลยเปิดปิดอันก็จะกลับมาหน้าตัวนี้นี่ก็คือกลับมาหน้านี้ กดออกจากระบบ นี่ก็จะกลับมาหน้านี้ เข้าสู่เริ่มกลับประมาณนี้ โอเค ผิดพลาด โอเค ถ้าออกเราจะกลับมาหน้าของตัวหน้าของ index ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถูกใจ ไป